สวัสดีค่ะทุกคนคือ คือตอนแรกจะไลฟ์ใน TikTok ใน Twitch แล้วก็ใน YouTube สามที่พร้อมกัน แต่ว่าอยู่ๆ TikTok Live ก็ใช้ไม่ได้ ก็เลยตอนนี้น่าจะมีที่ Twitch แล้วก็เอ่ออะไรนะ YouTube ใช่ <laughs> สวัสดีคุณข้าวนะคะ คุณ เอ พี เอ พี ดี คนนี้นะคะ ยินดีต้อนรับนะคะ เย้ วันนี้มาเล่นคอนเทกต์ไทยนะคะแบบว่า จริงๆ อยากเล่นฟาดพออัปเดตตกลงเสร็จปุ๊บ ไม่อยากเล่นแล้ว <laughs> ก็เลยไปหาอย่างอื่นในเครื่องเล่น ตอนแรกก็เล่น Planet Zombie แต่แบบว่า ขี้เกียจจังอะไรเงี้ย ก็เลยแบบเออเล่นอะไรดีนะ หรือว่าจะมาเล่นเกนชินดีนะ แต่ว่าเกนชินขี้เกียจเล่นเนื้อเรื่องแล้วว่าเมื่อไหร่จะมีปุ่ม skip อะขี้เกียจแล้ว ก็เลยไม่เล่นละ ก็เลยมา มาเล่นเกมนี้แทน <laughs> มาเล่นเกมนี้แทนก็ไม่รู้ว่าจะเล่นได้หรือเปล่านะคะเพราะมันยากมาก โอเค แล้วก็มาเริ่มกันเลยดีกว่านะ เฮ้ยเดี๋ยวขอเปิดเพลงก่อนได้ปะ หมายถึงเปิดเพลงฟังเองนี่แหละ ไม่ได้เปิดให้ใครฟัง โอเคปิดเสียงทุกอย่างทุกคนไม่ได้ยินเพลงแล้วนะคะ โอเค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  ที่ถ้าจะเล่น เรามาเริ่มคำแรกกันเลยดีกว่าเอ้ยมันเล่นเกมไปแล้ว สุ่มด่านนะอ้าวทำไมกดอะไรไม่ได้เลย แป๊บนึง อ่ะ คำว่า อะไรดี <laughs> เราจะเริ่มคำว่าอะไรดีอืมอาจจะ อาหารไหม โหหกร้อยก็ก็ได้อยู่นะ เอ่อ อาหารเอ้ยหมดเหรอ งั้นเดี๋ยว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 ลงไลฟ์ลงไลฟ์ใหม่แป๊บนึงลงไลฟ์ใหม่เดี๋ยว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 ขึ้นไลฟ์ใหม่โอเคไหมเดี๋ยวขึ้นไลฟ์ใหม่